ทำไมไม่บอกว่าจะกัด ทำไมไม่บอกว่ามันเร็ว เออ นี่พวกเธอทำอะไรกัน พวกเราต้องมีแผนก่อนสู้ กับคนเยอะๆแบบนี้นะ วันไหนจะเสร็จ เฮ้อ ทำยังไงดี ในฐานะที่เป็นคนสั่งสอน คงต้องทำอะไรสักอย่าง พวกนั้นต้องมีแรงจูงใจมากกว่านี้ เออ ฮารุกะคุง เออ อ๋อ คนที่ทำปลาให้เรา ขอโทษนะสำหรับเมื่อเช้า พวกเราแค่อยากจะทดสอบเธอเท่านั้น ก็พวกผู้ชายที่มาโจมตีเราตอนนั้น พวกเราเลยรู้สึกกลัวขึ้นมา พวกเราเลยคิดว่าเธอก็เป็นเหมือนกัน แต่แล้วเธอแตกต่างกับพวกนั้น เธอให้ที่พักและอาหารด้วยและสอนพวกเราต่อสู้อีก อุบ งั้นฉันเลยจะมาว่าฉันจะทำปลาให้พวกนี้ งั้นเอาเป็นหญิงปลา ใครบ้านไหนตั้งชื่อผู้หญิงว่าหญิงปลาฮะ เอาละพวกเรากินอาหารเช้าเสร็จแล้ว เฮ้อ สงบสุขจัง งั้นพวกเราไม่ไปแก้แค้นพวกโกโบละ ใช่ใช่ไปกันเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่พวกนั้นเข็ดกับเมื่อวานแล้วหรอ เราไม่อยากลากพวกนั้นกลับมาเหมือนเมื่อวานแล้วนะ ถ้าเราไม่หยุดพวกนั้นคงเป็นแบบเมื่อวานแน่ ได้เวลาแก้แค้นเอาละทุกคนเรามาฝึกกันก่อน โอเค สุดยอดหัวหน้าห้อง และพวกนั้นก็พากันไปฝึกกับพวกกอบลิน หัวหน้าห้องไม่คิดจะสู้มั่งหรอ และในที่สุด วันที่แก้แค้นก็มาถึง มาเลยไอ้หนู จะเป็นไรไหมนะ พวกนั้นดูดีดกันมากทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมพวกนั้นต้องแกล้งป่วยด้วย ปวดท้องอ่ะ ฉันด้วย โถเอ้ย คิดว่าจะเป็นงานกัน เฮ้ย ระวัง อย่าปักปักปักกระสุนวงจักร อักแกเราทำได้ พวกเราแก้แค้นได้แล้ว มันเป็นผลของการฝึกยังไงล่ะ เฮ้ย อย่าทำให้กลัว งั้นสิ หือ สุดยอดเลย คราวหน้ามาเจอกันอีกนะ เอาที่พวกมึงสบายใจเถอะ เอาละมันคงถึงเวลาแล้วล่ะ เราคงทำอะไรสักอย่างที่จะทำให้พวกเธอออกจากป่าได้อย่างปลอดภัย และคงต้องทำสัญลักษณ์ทางไปเมืองด้วย ทุกคนไปหาปลาและเห็ดมาตุนไว้กันเถอะ ได้ได้จ้ะไปหามาอีก เอาอีกเหรอ มันยัดเข้าไปไม่ได้แล้วไม่เห็นเหรอ บอกเอาไว้ตุนไม่จำเป็นต้องเอาไปขนาดนั้น เอาไปเถอะ ฉันคงไม่ต้องการมากขนาดนั้น ฉันไม่อยากให้ใครโดนทิ้งเอาไว้ข้างหลัง นี่นายเป็นอะไรของนาย ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นแหละ เอาละพวกเราพร้อมแล้วนะ คงไม่ลืมอะไรกันไว้นะ งั้นพวกเราไปกันเถอะ มุ่งหน้าไปสู่เมือง หัวห้องอะไรหรอ ฮารุกะคุง ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ แต่ขอให้ดูแลตัวเองด้วยนะ และพวกเพื่อนๆด้วย ฉันไม่มี skill อะไรดีๆหรอก ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลย ได้โปรด สุดท้ายเราก็มาเพราะเป็นห่วง จากไอ้พวกเวรพวกนี้ เพราะความปลอดภัยของพวกนี้สำคัญที่สุด งั้นเป้าหมายในครั้งนี้คือ พวกเธอออกจากป่าโดยปลอดภัย ดีนะที่ไม่ปล่อยให้พวกเธอออกมาเอง เพราะป่านี้ยังมีมอนที่เรายังไม่รู้จักอีกเยอะ และนั่นก็คือออสเวล11 พวกมันน่าจะแข็งแกร่งมาก มันคงประกาศที่ดี คงต้องโชว์เทพซะหน่อย อยู่หลังฉันไว้นะ ระวังด้วยล่ะ เราต้องจับตาดูมันดีๆ และคอยหลบจังหวะการโจมตีของมัน ฟุบฟุบ ไปไหนแล้ววะ ดีนะที่มันทึ่ม พวกมันน่าจะทนต่อ damage กายภาพ งั้นต้องลองใช้เวทโจมตี ฟุบไอเวรนี้มันน่าจะหมัดหนักใช้ได้ฮึ อาอาโว้ยโว้ยใกล้ใกล้ชิบหาย ขอโทษด้วยนะ เพราะว่ากูจะโชว์เทพให้ผู้หญิงดู พัก แอกแบบหล่อเท่ฮ่าจบแล้วเหรอ คิดว่าจะโหดกว่านี้ ชนะแล้วโคตรเทพ ไม่มีทางทำได้ไงนะอะละเร็ว นายทำได้ไง เดี๋ยวกูเหรอ เออเออ ก็เรียนมาจากพวกโอดานะ ปิดร่องรอยลบตัวตน ลองใช้เวทมั่งดีกว่า ไหนมาลองใช้เวทไฟดีกว่า ฟึบ ปัก เอาตายแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย คงไม่จำเป็นต้องใช้มั้งเนี่ย เปลืองแรงเปล่าๆ เออ ต่อไป ฮึพอได้แล้ว ก็น่าจะมืดแล้วทำไมเราไม่ไปตั้งแคมป์กันล่ะ มาเต้นรำกันดีกว่านะ เอาละทำกับดักดีกว่า แค่นี้ก็น่าจะพอละมั้ง เซนส์ดี ถึงจะเต้นจะมีเวทไล่มอนอยู่แล้วก็เถอะ แต่เราไม่ค่อยอยากได้เซนส์ทำงานเท่าไหร่ แค่ใช้แล้วนะ เพื่อมีอะไรเกิดขึ้น เปิดแผนที่เอาแล้วนะ เราน่าจะออกจากป่าได้พรุ่งนี้แหละ นี่คือ skill แผนที่มันสามารถตรวจสอบรอบๆเราได้ ดูเหมือนแม่น้ำแต่ยาวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่อยากจะตามแม่น้ำเลย แต่เซนส์ดี มอนเหรอ ไม่ นั่นมันมนุษย์ หรือว่าไอ้พวกเวรนั่น แย่ละ เราคนเดียวคงปกป้องทุกคนไม่ได้แน่ เดี๋ยวก่อน เฮ้ นายโดดเดี่ยว พวกกลุ่มนักกีฬา โอ้ ว่าไงพวกสมองกล้ามเนื้อ สมองกล้ามเนื้อก็เหี้ยละ ฮารุกะคุงพูดคุยกับใครอยู่นะ